สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom เก้าสิบเก้า สำหรับวันนี้จะมาเสนอวิธีการสแกน คิว อาร์ Code ในเครื่องคอมนะครับ หรือใน พี ซี เราจะมีวิธีการมาสแกนได้อย่างไรโดยไม่ต้องใช้ Smartphone นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราสแกนในมือถือก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นในคอมปุ๊บ เราจะเอ๊ะ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงครับ คลิกก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ วันนี้จะมาเสนอวิธีสองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ใช้โปรแกรม line ในการอ่าน คิว อาร์ Code นะครับ เปิดโปรแกรม line ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อน คิว อาร์ Code หลบๆนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ ก็มาที่ line นะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือจับภาพหน้าจอนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการจับภาพหน้าจอ แล้วเราก็เอาเมาส์นะครับ มาลากครอบบริเวณที่เป็น คิว อาร์ Code ที่เราต้องการนะครับ แล้วปล่อยหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ มันก็จะมีหลายเครื่องมือนะครับ แต่ที่เราสนใจคือนี่ครับ สแกน คิว อาร์ Code คลิกไปหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ก็จะส่งลิงก์มาให้เรานะครับ เราจะคัดลอกก็ได้นะครับ หรือจะแชร์ก็ได้นะ ในที่นี้ต้องการเปิดก็เลือกอันที่สองนะครับ ไปที่ลิงก์คลิก เห็นไหมครับ ลิงก์นั้นก็จะเปิดมาแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้คือวิธีที่หนึ่งในกรณีที่เรามีโปรแกรม line อยู่นะครับ แต่ถ้าไม่มีทำยังไง แต่ถ้าไม่มีก็วิธีการก็ทำแบบนี้นะ ก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ เว็บไซต์ webqr นะครับ พิมพ์คำว่า webqr ได้เลยนะครับ .com นะครับ webqr dot com อ่า นี่ครับ ทีนี้นะครับ เว็บนี้นะครับ เราต้องการแคปรูปภาพไว้ก่อนนะครับ แคปรูปภาพไว้ก่อน อ่า กลับมาที่ตรงนี้นะครับ วิธีการที่เราจะแคปภาพ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ มีหลายวิธี แต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือนะครับ ที่ทุกเครื่องมีก็จะคลิกที่รูปแว่นนะครับ แว่นค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า snipping นะครับ S N นะฮะ มาแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ทุกเครื่องมีหมดนะครับ กดไปเลยครับ จากนั้นนะครับ มาคลิกที่คำว่า new อ่า สมมุติเราจะเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากครอบที่ คิว อาร์ Code แล้วปล่อยนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เราบันทึก แล้วก็กดรูป save นะครับ กดรูป save อ่า สมมุติตั้งชื่อว่า คิว อาร์ หนึ่งร้อย นะครับ กด save อ่า save ไปที่ไหนครับ save ไว้ที่ Desktop นะครับ save เสร็จแล้วกดปิดตัวนี้ไปนะครับ อ่า มาที่เว็บ คิว อาร์ นะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นก็กดปิดไปนะครับ กดที่รูปกล้องนะครับ กด Choose File เลือกเมื่อกี้นี้ของผมเก็บไว้ที่ Desktop เมื่อกี้นี้ ตั้งว่า นี่ คิว อาร์ หนึ่งร้อย นะครับ คลิก Open นะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะเห็นมีลิงก์มาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คลิกลิงก์ไปได้เลยนี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ มีสองวิธีนะครับ จะใช้ line ก็ได้ หรือจะใช้ webqr ก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ